นิยมไทย ข้าวหอมพิเศษ สุราขวดเขียวที่กำลังเติบโต และไปนั่งในใจผู้บริโภค วันนี้ยอดขายได้เติบโตอย่างต่อเนื่องและมากขึ้นกว่าเท่าตัว และที่สำคัญยังมีโอกาสเติบโตได้อีก ในช่วงที่ผ่านมาช่องทางร้านสะดวกซื้อ นิยมไทยมีส่วนแบ่งการตลาดมากกว่าคู่แข่ง นิยมไทยข้าวหอมพิเศษก็เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจกับรางวัลเหรียญทอง การันตีรสชาติระดับโลก เรายังคงสร้างความมั่นใจ ไม่หยุดเติมเต็มกิจกรรมตลอดทั้งปี ออนไลน์ทุกช่องทาง อีเวนต์ทุกพื้นที่ เรายังมุ่งมั่นที่จะทำการตลาดอย่างหนักและต่อเนื่อง เพิ่มการกระจายสินค้าให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกร้านค้าทั่วประเทศ ปูพรมนิยมไทย ข้าวหอมพิเศษทุกพื้นที่ เร่งการเติบโตของนิยมไทยข้าวหอมพิเศษ ผ่านทุกช่องทางการขายอย่างยั่งยืน